ลูกค้าเนี่ยเจรจาต่อรองกับเราแบบหนักมากนะคะ ถึงขั้นที่แบบว่า เราไปจนแบบสุดแล้วจริงๆ เช่นส่วนลดเต็มที่เรามีอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท สมมุติว่าเราอะอยากขายมากเหมือนกัน อารมณ์อยากขายกับอารมณ์กลัวว่าจะขายไม่ได้ต่างกัน เวลาเรากลัวว่าเราจะขายไม่ได้เนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนเราจะเป็นคนยอมใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้กลัวว่าเราจะขายไม่ได้ เราจะกล้าปฏิเสธ ถามว่าทำไมอ่ะพี่มุ่ยมันต่อรองสุดท้ายแล้วนะ ทำไมเราถึงต้องปฏิเสธลูกค้า สมมติถ้าเรามั่นใจว่าสินค้าเราดี เราจะกล้าบอกลูกค้าได้ว่า พี่คะคุณภาพของเมื่อเทียบกับราคา สำหรับเราเราถือว่าคุ้มค่า ส่วนลดที่เราให้ลูกค้าได้เนี่ย อันนี้คือมันสุดแล้วจริงๆ สุดท้ายนะคะ เราโยนการตัดสินใจไปให้ลูกค้าก็คือสุดท้ายแล้วแต่ลูกค้านะคะ ถ้าจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนั้นขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะ เพราะถามว่าอะไร เรามีหน้าที่นำเสนอ เรามีหน้าที่ให้ เรามีหน้าที่เจรจาต่อรอง ที่เหลือการตัดสินใจให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ ถามว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกกลัวว่าเราจะขายไม่ได้ ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะกดเราได้อีก แต่ถ้าเรากล้าที่จะปฏิเสธลูกค้าได้ นั่นหมายถึงว่าอะไร ให้เราคิดเลยค่ะว่าต่อให้ไม่มีเขาก็มีรายอื่นมาซื้อ ไม่ใช่เราไม่รักลูกค้า ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ลูกค้า แต่เราให้ไปจนที่เราก็รู้แล้วเหมือนกันว่ามันสุดเงื่อนไขแล้วจริงๆ แล้วเราค่อยปฏิเสธลูกค้า คำว่าปฏิเสธลูกค้าไม่ใช่บอก อุ๊ยพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ แบบเดี๋ยวหนูมีลูกค้ารายอื่น อย่าพูดแบบนี้นะคะ ให้พูดลักษณะที่ว่าคือพี่คะ ของเมื่อกี้ที่เราแจ้งเขาไปอะค่ะ เมื่อราคาเมื่อเทียบกับส่วนลดสำหรับมุ้ย มุ้ยคิดว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้ว ถ้าพี่รู้สึกว่ายังยังไม่ happy พี่ลองดูตัวอื่นเพื่อที่จะเปรียบเทียบก่อนก็ได้ เพราะว่าอย่างของมุ้ยมาที่มุ้ยขายมาก็ reference ไปค่ะ เราขายมาลูกค้าส่วนใหญ่ตัดสินใจกับเราเพราะอะไร แต่ถ้าลูกค้าไม่ตัดสินใจวันนี้สิ่งที่ลูกค้าจะเสียคืออะไร ให้เน้นสองคำนะคะว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ถ้าตัดสินใจซื้อกับเราวันนี้คืออะไร แต่สิ่งที่ลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้อกับเราวันนี้ค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะเสียประโยชน์คืออะไร แล้วถ้าเราบอกไปจนหมดแล้วถ้าลูกค้ายังไม่ตัดสินใจ ก็ขออนุญาตพูดกับลูกค้าได้เลยค่ะว่าลูกค้าคะถ้าลูกค้ายังไม่ตัดสินใจวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราได้แจ้งไปหมดแล้วนะคะ ทั้งที่เป็นประโยชน์กับสิ่งที่เขาจะเสียนะถ้าเขาไม่ตัดสินใจวันนี้ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับเขา เชื่อไหมว่าส่วนใหญ่ตัดสินใจซื้อวันนี้เลย ถามว่าเพราะอะไร ถ้าเทียบง่ายๆก็คือเหมือนเวลามีผู้ชายมาจีบเราอะง่ายๆเลย ถามว่าถ้าคุณไม่มี off choice แล้วคุณไม่เชื่อมั่นว่าตัวคุณดีอะผู้ชายที่ไม่ดีเดินเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะกล้าปฏิเสธเขาไหมหรือคุณต้องยอมรับเขาไว้ในชีวิต จริงๆแล้วมันมันง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ถ้าเรามั่นใจเราเชื่อว่าสินค้าแล้วก็ product เราอ่ะมันดีพอ นะคะถ้าคนนี้เขาไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะเรายังมีลูกค้ารายใหม่ที่จะซื้อและตัดสินใจใช้สินค้าของเรานะคะลองเอาไปใช้ดูค่ะเทคนิคนี้พี่มุ่ยว่ามันได้ผลนะคะส่วนคำพูดเรื่องวิธีทิ้งทุ่นน่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มุ่ยจะมาสอน wording ที่ใช้วิธีทิ้งทุ่นนะคะให้กับลูกค้าเพื่อตัดสินใจในช็อตสุดท้ายนะคะที่จะแบบเหมือนเกมจะจบแล้วแต่ทำยังไงที่จะแบบใช้คำพูดหมัดฮุกไหนที่จะให้ลูกค้าตัดสินใจนะคะมาพบกันครั้งต่อไปคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ